มื้อนี้ไปหาหน่อไลมา ได้หลายเติบ ก็เลยว่าสิแกงใส่อันผักอีตู่ ผักกะแยงหอมๆ ตัวนี้
บ่ใส่หม้อซะ
เออ ใส่หม้อนำ ใส่ผักอีตู่นำ คัดสรรเอาตั้งแต่หน่ออันเป็นตาแซ่บ หน่อนางดินแน่ หน่ออันนี้แน่
มันจะแซ่บเปรี้ยวนี่นะ
นะ โอ้ มันบ่ล้นหม้อพุ่นบ่เย้า
สิล้นอยู่ละฮะ พุ่นน่ะ
นี่ขนาดบ่ทันหมดดินี่
กินมันบันคอเนาะ
ฮะ สิบ่ได้เอาหม้ออันนั่นมาใส่ติ หม้อใหญ่
ฝานมันซะก่อน
อันนี้สิใส่อัน มื้อนี้สิใส่บักบวบนำ ใส่บักบวบ ใส่ยอดบักบวบ ลูกโดด โอ้ เป็นตาเผ็ดคักแท้ นี่ลูกโดดไหม อันนี้ลูกโดด อันนี้ผักกะแยง ผักอีตู่ ผักขา นี่ขาดบ่ได้คือผักขา โอ้ ไม่อยากเข้าแต่นอกบาดนี่ เอายองไปยานางนี่ ดังไฟแล้วที่นี่
โอ้ย ยองเลย
เรียบร้อยแล้วไป ใส่ยองแล้วติ ใส่ยานาง เย้ามึงยองยานางติ คุณบ่นี่
คุณครับ
คุณครับบ่ สาวเย้ายองยานางให้
ใส่พลังใส่
สิแกงหน่อไม้มื้อแลง อ่ะ เร็วเถาะ เร็วเถาะ อยากเข้าแล้วนี่
อดเอา อดเอา
อย่าเฮ็ดตอนใหญ่เด้อ
เอาตอนน้อยอยู่นี่
มื้อนี้เฝ้าหม้อหน่อไล ไปหามาได้กะละมังหนึ่งพอดี อันนี้ซุมนี่สิอันต้มไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่ว ซุมหนึ่งอันแกงแล้ว ผลงานมื้อนี้ อะไร หน่ออันนางดินสิอยู่ทางใต้พุ้นล่ะนี่ อันนี้หน่อธรรมดา มันสูงโพดบ่หือ ผักขาอันเคียงข่อยสูงโพดบ่ มันสิฮ้อนง่ายบ่ล่ะเบิ่งแน่ มันสูงโพดเนาะ ต้มชั่วโมงหนึ่งล่ะแม่งบ่ทันฟดอยู่แหม โอ้ย มันสูงโพดนี่ นี่อันซุมนี่สิแกงดอกนี่ แกงใส่อันบักบวบ ใส่อันผักกะแยงหอมๆ แกง โอ้ หม้อใหญ่เติบที่นี่ ว่าใครกินบัดนี้ก็เกินคนพุ้นละเนาะ น่าสินึ่งข้าวก่อน จักหน่อยสิแกง ฮองท้องก่อน
ฮองท้องไว้ก่อน
ฮองท้องก่อน อู้ ตำบักตอง
เป็นตาแซ่บให้เนาะ น้ำลายแตก
น้ำลายแตก น้ำลายแตกเลย
ไม่กินกันเนาะ สด
ชิมมันกัน คือใส่อันนั้นอยู่บ่ ใส่น้ำตาลปี๊บอยู่บ่
บ่ บ่มีนะ
จริง ใส่น้ำตาลธรรมดาก็ได้
น้ำลายไหล
ฮองท้องก่อน จักหน่อยจังสิกินอันแกงหน่อไม้